บัตรคนจนเดือนกันยายนนี้ได้ค่าอะไรบ้าง ติดตามรับฟังและรับชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าวนำข่าวสารดีๆมากระจายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐ ทางเรายินดีนำมากระจายให้ทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกันยายนนี้กรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าวันไหนและได้รับสิทธิ์อะไรบ้างเช็คที่นี่ที่เดียวค่ะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะเป็นโครงการที่รัฐบาลช่วยเหลือบุคคลที่มีรายได้น้อยโดยในทุกๆเดือนกรมบัญชีกลางภายใต้สังกัดกระทรวงการคลังโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรคนจนจำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านคนโดยจะโอนเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในทุกๆเดือน อย่างไรก็ตามในเดือนสิงหาคมผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับเงินจากกรมบัญชีกลางไปใช้กันทั่วหน้าแล้วและเหลืออีกไม่กี่วันเดือนสิงหาคมกำลังจะผ่านพ้นไปเพื่อก้าวสู่เดือนกันยายนนะคะแล้วเดือนกันยายนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าวันไหนมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเงินค่าสินค้าจำนวนสองร้อยบาท เงินค่ารถโดยสารสาธารณะห้าร้อยบาท เงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้าบาทต่อสามเดือนวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เงินคืนภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสูงสุดห้าร้อยบาทซึ่งจะเป็นเงินค่าใช้จ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-money สามารถรูดออกมาเป็นเงินสดหรือใช้จ่ายผ่านบัตรกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้แต่เงินจำนวนนี้สามารถใช้ในเดือนถัดไป เช่นจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการไปหนึ่งร้อยบาทจะได้เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรในเดือนถัดไปห้าบาทหากจ่ายผ่านบัตรห้าร้อยบาทจะได้เงินคืนนี้เข้าบัตรเดือนถัดไป ยี่สิบห้าบาทหรือหากจ่ายผ่านบัตร หนึ่งพัน บาทจะได้เงินคืนจากแวตนี้เข้าบัตรในเดือนถัดไปห้าสิบบาทเป็นต้นอัตราภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบ่งออกเป็นสามส่วนดังนี้ ได้แก่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนที่ผู้ถือบัตรต้องจ่ายอยู่แล้วเมื่อนำบัตรไปใช้จ่ายจากเดิมที่ต้องจ่าย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินที่ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับคืนเงินในเดือนถัดไป ผ่าน e-money สำหรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายจะถูกเข้าไปในกองทุนออมแห่งชาติของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินพิเศษผู้สูงอายุ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทและวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนลดค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทส่วนลดค่าไฟฟ้า สองร้อยสามสิบ บาทและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้นะคะสำหรับบัตรคนจนเดือนกันยายนได้ค่าอะไรบ้าง คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ หากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่ท่านรัก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งสั่นไว้นะคะ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา คนกระจายข่าว ขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ